สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
ก็โสดมา7 เดือนแล้วครับ
เออสวยจริงแล้วเสื้อไม่ใส่
เสื้อข้างในไม่ใส่
สวัสดีครับแอนดิวเองครับผมกับรายการแอบชวนก็วันนี้เราอยู่ที่ตึกสถาปัตย์ครับผมบอกเลยว่าเรามาทำอะไรก็มาลองชุดครับแล้วก็มาแบบว่า เดินแบบแบบยิ่งใหญ่อลังการบอกเลยว่า งานที่แบบว่าระดับโลกอะครับทุกคนคือตอนแรกแบบผมแบบว่าจริงๆมีประมาณ หลายงานมากเลย อย่างผมนี่คือกำลัง ต้องบอกว่ารับโทรศัพท์กิ้งเดียวนี่คือแบบว่ามาเลยนะครับผมอะไรพูดอะไรเนี่ยเอาใหม่ ก็บอกเลยว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ต้องลองไม่ต้องแบบว่าซ้อมรับเพราะว่าระดับผมแล้วคือเขาต้องผลิตชุดมาเพื่อผมอ่ะเข้าใจปะแล้วแบบว่าเดินผมก็เดินแบบว่าเป็นแบบว่ามือโปรอยู่แล้วครับ <coughs> ล้อเล่นนะครับผมก็หยอกๆจริงๆก็เป็นงานของคณะสถาปัตย์นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่วันนี้อ่ะเขาเรียกมาให้เราลองชุดแล้วก็ลองเดินดูว่าเป็นยังไงครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันไปตอนนี้ก็เรามาถึงห้อง fitting แล้วนะครับผมก็คือ จากที่ส่องดูก็มีคนเปลี่ยนชุดเยอะเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ใส่ชุดอะไรวันนี้เดี๋ยวไปดูกันคือตอนนี้ เข้าไปไงเนาะ นี่ใช่ไหมเข้าไปได้เลยหรือเปล่า ไปแอบดูกันแอบส่องกัน แอบส่องกันข้างในอะ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะน่าจะถูก <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวออกมาให้ดูว่าใส่ชุดอะไรไปดูข้างในเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ <laughs> ดูปอ
เอาก็ต้องอย่างนี้แหละ
สวัสดีครับเข้ามานานเหรอเนี่ย
ครับ
เอ้านี่คือ เป็นเดือนนะครับผมมาลองชุด
มาตั้งแต่6 โมงเช้า
อ๋อตอนนี้คือได้ลองชุดหรือยัง
ลองแล้วเรียบร้อย
ลองแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวของเรายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูของเราดีกว่า
ครูติดให้จะใช้ชุดไหน รูปนางแบบกับชุดชื่ออะไร
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ชื่อนายแบบ
อะไรวะ ไม่รู้ <laughs> นี่ไม่รู้ชุดไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่เราใส่ชุดเต็มกันดีกว่าครับไป ครับผมตอนนี้ก็เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วซึ่งชุดวันพรุ่งนี้เราจะใส่ชุดนี้ครับผมเดี๋ยวจะมาดูอีกคนนึงไหมมานี่ นี่เดี๋ยวแนะนำตัวครับ นี่เป็นไงนี่เดือนคณะครับผมวันนี้คือเดือนคณะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
อะไรคือเดือนคณะของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ชื่ออะไรอะ เอ้ยชื่อ เดือนมหาวิทยาลัยเดือนคณะบัญชีชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อน็อตครับผม
ชื่อน็อตนะครับผมอายุ
อายุ 21 ปีครับ
โสดไหมฮะ
ก็โสดมา7 เดือนแล้วครับ
โสด7 เดือนพี่บอก7 เดือนเนี่ยนะ
ใช่
อยู่เรียนคณะอะไรนะ
เรียนอยู่บัญชีครับผมสาขาการจัดการ
การเป็นไงครับวันนี้อันนี้คือชุดที่คุณจะเดินวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้คือชุดที่เดินมาพรุ่งนี้แล้วก็
แล้วเสื้อไม่ใส่อ่ะ
เสื้อข้างในไม่ใส่โชว์แบบนี้เลย
แล้วกางเกงอ่ะ
กางเกงเป็นเกงยีนเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ใส่
อ๋อใส่ รองเท้าล่ะ
รองเท้าน่าจะรองเท้าผ้าใบนะ
อ๋อรองเท้าผ้าใบ นี่แหละครับแล้วก็ประมาณนี้ครับผมชุดแต่ว่าของผมก็มีแก้บ้างแบบเป้าไม่ตรงอะไรอย่างนี้แล้วก็น่าจะแก้เรื่องเอวนะตอนนี้เอวหลวมนะได้ใส่ <laughs> กางเกงซ้อนเนี่ยเรียกทรงอะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ยดูทุกคน มันเป็นแฟชั่นนะมันเป็นแฟชั่น ก็เดี๋ยวไปดูข้างในดูไหมว่าเขาเป็นยังไงกันตามมา ไปดูข้างในสามารถถ่ายได้ไหมครับ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้คือเอาเหรอ นี่สัมภาษณ์เลยครับ อันนี้คืองานอะไรครับ
อันนี้คืองานคักแท้แกดำนะคะ แต่ว่าไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าเพิ่งมา
เอาไม่ได้มาที่นี่นะเหรอ ก็คือจะเดินแบบให้กับทาง อะไรนะ
คักแท้แกดำ
อะไรนะ
คักแท้แกดำ
คักแท้แกดำนะผม
เป็นงานนะคะเป็นงานเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวของมหาสารคาม
อันนี้คือคอนเซ็ปต์คืออะไรครับชาวนา
อันนี้คอนเซปต์ทำมาจากผ้าพื้นเมืองบาบา
อ๋อนี่คือผ้าพื้นเมืองนะผมก็ดูหาไปว่าทุกคนก็จะใส่เป็นแบบเป็นสูทเป็นผ้าพื้นเมือง
ขออนุญาตนะครับ
แต่โอเคถ้าไม่ก็ ก็ใส่ประมาณนี้ครับผม นี่แหละตอนนี้เราก็มาแค่ลองเฉยๆซึ่ง ชุดเราก็ได้แก้เหมือนกัน บอกเลยว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้พรุ่งนี้อาจจะเป็นแบบกางเกงยีน
อืม
หรืออะไรต่างๆนะก็ประมาณนี้เดี๋ยว น่าจะดูอีกทีก็วันพรุ่งนี้เลย กันวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ตอนนี้หิวน้ำมากก็เลยคิดว่า ต้องกินน้ำแหละเขาบอกว่าอันเนี้ยมันกินได้แต่ว่า เราไม่มีแก้วก็เลย จะใช้วิธีแบบว่าโบราณนิดนึง เคยกินไหมสมัยแบบว่าอยู่โรงเรียนอะไรเงี้ย ใช้มืออย่างนี้ทำงี้นะทุกคนต้องทำแบบว่าเป็น แบบนี้นะเดี๋ยวจะสอนใครไม่เคยนะ นี่แหละวิธีกินน้ำแบบว่าสมัยตอนที่อยู่ประมาณป.1 ป.2 อะไรเงี้ยก็กินแบบนี้ประจำส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยมือไม่สะอาดอะไรเงี้ยเราต้องล้างมือก่อนหรือว่าแบบ มันมากก็เลยก็มีอีกวิธีหนึ่ง แค่นี้แหละไม่มีอะไรแค่สอนกินน้ำเฉยๆใคร ไม่ทำแบบนี้ก็ อดน้ำอะครับไม่ต้องกินน้ำอะคอแห้งไป กินอยู่บ้านจบนะแค่นี้แหละ <laughs> จบแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไรไม่มีสาระไหมไม่มีสาระ จบแล้วจบยัง อะไรนะเอ้ยสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้
ชื่อแพตตี้ค่ะ
พี่แพตตี้ครับผมคณะอะไรครับ
เป็นดาวคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้อยู่ปีไหนครับ
ปีสี่แล้วค่ะ
พี่ปีสี่แล้วจะจบแล้วนะครับผม ก็วันนี้คือชุดที่จะเดินแบบพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นชุดผ้าไหมยาว ความปัง
เป็นไงบ้างครับตอนรู้สึกแบบพอดีตัวเข้าวัดมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ของพี่เหลือเก็บตรงนี้นิดเดียวค่ะ
อ๋อ นะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คง ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันอยู่นู่น ถ้ามาทัน ถ้าไม่ทันก็จะเป็น vlog ก็ใช้โทรศัพท์นะครับ ก็จะอาจจะคนละภาพ ใช่ครับ อเมริกาโน่หวานน้อย อ้าวสวัสดีครับ ถ่าย vlog สวัสดีครับ ตอนนี้เช้าสดใสมารอที่ร้านกาแฟ เรารอระหว่างเดินขบวนครับผม นี่ก็คือหนุ่มหล่อของเราสาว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 เตอะ เดี๋ยวเราก็ รอขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปที่ สะพานไม้แกดำ จากนั้นก็ แต่งหน้าแต่งตัวครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแค่นี้แหละ มาถึงนั้นนะครับผม มาแต่งตัว เนี่ยครับแบบงานไฟไหม้ก็แบบว่าฝนตกด้วย ก็คือรีบมากผมอะไรก็ไม่ได้เซ็ตก็เอาแบบว่าธรรมชาติเซอร์ๆนี่แหละครับผม หน้าก็แบบว่า5 นาทีเสร็จอะไรเงี้ย เป็นไงงานไฟไหม้ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงก็ มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลยฝนตกด้วย เดี๋ยวไว้เจอกัน
ถ้าเราผลักดันเซฟโจรนะครับในที่สุดในโลกอาจจะเป็นเกิดขึ้นได้ในอำเภอแกดำของเรานะครับตอนนี้เดินแบบของท่านพร้อมแล้วนะครับ
เสร็จแล้วก็เดินเสร็จแล้วนะครับผม อุ้ย กำลังถอดเสื้อ ก็เป็นงานที่ไฟไหม้จริงๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ทันได้ตั้งตัว สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
ปังมาก ทางเดินก็คือปัง
อ้าวสามคำ
โดนดูดลงไป
ขอสามคำขอสามค
งงมาก
ำสัมภาษณ์หน่อยครับ
ระเบิดระเบ้อค่ะ แบบโดนแกงชุดใหญ่มากหม้อแกงใหญ่แกงนี้ไม่ต้องกินแล้ว แกงไม่ต้องกินแล้วเดือนเนี้ยเออโดนแกงแล้วหนึ่ง
สามคำสามคำ
สามคำ
สำหรับวันนี้
เวอร์วังอลังการ
สามคำตรงไหนแล้วสามคำตรงไหนเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย
สามคำงงงงง
เอ้า หิว <laughs>
งงงงง
โอ้ยคือหน้าเราอะไปแล้วนะแบบไม่ได้หมายถึงนะคือดูสีหน้าเราแบบว่าอยู่จริง
ทางนี้
อันนี้แหละครับเป็นไงบ้างครับ
อย่าอินเจ
ช่วยด้วยค่ะ
อย่าอินเจ
สามคำเลยช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะโอเค
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยเฮลมี
สภาพความรู้สึกนะครับ เป็นไงบ้าง วันนี้สำหรับวันนี้
วันนี้ไอค่ะคันคอ
อ๋อโควิดไหมนี่
ไม่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
ตรวจแล้วแต่
เจอ
อย่าท้องนะเธอ
อ๋อ
อย่าท้อง
สัมภาษณ์ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับวันนี้โอ้ยมืด
เหนื่อยครับ แต่ก็สนุกครับผม
แบบว่า ทดลองแบบอะไรใหม่ๆแปลกๆเดินในโคลนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่เคยครับ ในชีวิตนี้ไม่เคยเดินแบบเหมือนบุญบั้งไฟครับเอาง่ายๆเหมือนบุญบั้งไฟจริงๆครับ สนุกสนุก
พูดไป
ครับผม
ก็ได้แบบว่าประสบการณ์ใหม่
ใช่ครับ
เป็นไงเอ้ยสัมภาษณ์ยังวะ
เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยครับ ครั้งนี้
อ๋อ ประสบการณ์อร่อยไหมฮะ
อร่อย
ประสบการณ์ของการกิน
ลูกชิ้น
เออ